สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสั่งของผ่าน NocNoc ค่ะทุกคนว่าเรานะคะจะต้องกดอะไรบ้างและก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยใน NocNoc เองนะคะเขามีสินค้าแบบหลากหลายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าในหมวดหมู่ IT นะคะหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะพูดเลยว่ามีสินค้าเยอะครบมากๆนะคะ ที่สำคัญตอนนี้นะคะเขายังมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมายนะคะ สินค้าบางรายการเนี่ยบอกเลยนะคะว่าราคาคือดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะโดยวิธีการสั่งซื้อสินค้านะคะใน NocNoc จะต้องทำยังไงเดี๋ยววันนี้พลอยมาสรุปให้ฟังกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมที่จะไปช็อปใน NocNoc กันแล้วนะคะ สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์นะคะเอาไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์ค่ะ บอกเลยว่าถ้ากดผ่านลิงก์นี้นะคะเป็นสินค้าจากเว็บไซต์ NocNoc แน่นอนค่ะทุกคนก็ไปดูกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ กดผ่านลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยจะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์นะคะของ NocNoc กันเลยค่ะทุกคน โดยก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปช็อปสินค้ากันนะคะพลอยแนะนำนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบหรือว่าสมัครสมาชิกของเขาให้เรียบร้อยก่อนค่ะเพราะว่าสุดท้ายนะคะเราก็จะต้องไปสมัครตัวนี้อยู่ดีนะ โดยขั้นตอนนะคะก็ง่าย ๆเลยค่ะ ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบด้านบนนะคะ โดยเขาเนี่ยจะสอบถามค่ะว่าเราเนี่ยต้องการเข้าผ่านอะไรนะคะ จะเป็นเบอร์มือถือ Facebook นะคะหรือว่า Google ค่ะ โดยพลอยนะคะจะกดผ่านเบอร์มือถือไปเลยเพื่อความง่ายค่ะทุกคน หลังจากที่เรานะคะกดเบอร์มือถือไปแล้วนะคะเขาเนี่ยจะทำการส่งรหัส OTP มาค่ะ ก็ให้เรานะคะนำเลขรหัส OTP มาใส่ได้เลยค่ะพอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในหน้าถัดมานะคะ จะเป็นการสร้างบัญชีกับ NocNoc ค่ะ โดยอันนี้นะคะก็จะเป็นเบอร์มือถือนะคะ แล้วเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยทำการกรอกนะคะ เป็นตัวอีเมลนะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะในการเข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ ซึ่งอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะคะ แนะนำให้เป็นอันที่เราจำได้นะคะทุกคน หลังจากที่เรานะคะใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าสร้างบัญชีได้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากสร้างบัญชีนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็กดติ๊กถูกนะคะ ทุกคนนะแล้วก็กดยอมรับไปได้เลย เท่านี้นะคะเราเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกนะคะกับทาง NocNoc แล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะก็สามารถนะคะช็อปสินค้าตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ โดยถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ลิงก์ของพลอยนะคะ ตัวนี้นะคะที่พลอยเอามาฝากกันก็จะเป็นตัวเครื่องฟอกอากาศนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจเป็นสินค้าตัวอื่น ก็สามารถนะคะกดไปที่ตัว NocNoc ด้านบนได้นะคะ เท่านี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะกลับมาที่หน้าหลักของทาง NocNoc เลยค่ะ โดยใน NocNoc นะคะต้องบอกเลยว่ามีสินค้าหลากหลายหมวดหมู่มากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีการจัดหมวดหมู่ให้เราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะเก้าอี้นะคะ หรือว่าเครื่องใช้ไอทีต่างๆ ก็สามารถซื้อได้นั่นเองค่ะ โดยวิธีการซื้อนะคะ สมมุติว่าวันนี้นะคะพลอยเนี่ยเลื่อนมาดูและพลอยนะคะอยากได้เป็นตัวหูฟังตัวนี้ค่ะ ซึ่งเขาจัดโปร flash sale อยู่ด้วยนะพลอยก็จะกดเข้าไปที่สินค้าตัวนั้นเลยค่ะพอพลอยเห็นหูฟังรุ่นนี้นะคะ ดูน่าสนใจจังเลยนะคะ ก็สามารถเลื่อนดูสินค้าได้ค่ะ เขาก็จะมีรูปสินค้านะคะ แบบทุกมุมนะคะ ให้เราได้ดูเลยนะคะ แล้วก็เป็นราคาค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจาก 13,000ค่ะเพื่อนๆพูดเลยว่าเขาจัดโปรแบบหั่นราคามาเลยนะคะ เหลือ 7,600 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าใน NocNoc เนี่ยเขาลดเยอะจริงๆค่ะเขาก็จะมีสีให้ดูนะคะตัวนี้นะคะถ้าเราเลื่อนลงมาค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้หูฟังตัวนี้นะคะเขาก็จะมีให้เราเนี่ยทำการใส่จำนวนค่ะถ้าเราต้องการ1ชิ้นก็กดเลือก1ชิ้นนะคะต้องการ2ชิ้นก็กดบวกเพิ่มไปเลยนะคะราคาก็จะบวกขึ้นนั่นเองค่ะอันนี้นะคะพอจะเอาชิ้นเดียวละกันนะคะทีนี้ค่ะทุกคนเราเนี่ยสามารถกดที่คำว่าเพิ่มไปยังรถเข็นตัวนี้ได้ค่ะตัวสินค้านะคะก็จะถูกเพิ่มเข้าไปอยู่ในรถเข็นแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากช็อปสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็สามารถกดกลับไปที่หน้า NocNoc อีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็เลือกสินค้าที่เราต้องการนะคะกดเพิ่มลงรถเข็นสมมตินะคะว่าพออยากได้เป็นตัวโซฟาอีกสักหนึ่งอันละกันนะคะทุกคนนะเขาก็จะมีแบบรูปโซฟาขึ้นมาให้นะคะแล้วก็จะมีราคาโซฟาสมมตินะคะว่าพอเลื่อนลงมาแล้วนะคะเกิดชอบโซฟาตัวนี้อีกหนึ่งชิ้นค่ะทุกคนพอนะคะก็จะกดเข้าไปดูในตัวโซฟาเลยว่าเอ้ยโอเคตัวโซฟาตัวนี้สวยไหมนู่นนี่นั่นนะคะหลังจากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆก็กดที่คำว่าเพิ่มลงรถเข็นเหมือนเดิมเลยค่ะสินค้าเนี่ยก็จะถูกเพิ่มไปยังรถเข็นด้านบนแล้วนะคะทีนี้นะคะถ้าเราต้องการซื้อสินค้าค่ะเพื่อนๆกดที่ตัวรถเข็นด้านบนนะคะที่เรามีการเพิ่มไว้ได้เลยค่ะนี่นะคะเขาก็จะมาสรุปให้นะคะว่าโอเคสินค้าที่เราเลือกไปนะคะจะมีโซฟาตัวนี้นะคะกับหูฟังตัวนี้นะคะถูกต้องไหมนะคะเราก็เช็คค่ะแล้วก็จะมีการสรุปยอดรวมนะคะโอเครวมราคาเท่านี้นะคะส่วนลดจากร้านค้าเนี่ยมีมาให้นะคะเนี่ย550นะคะแล้วก็รวมราคาหักส่วนลดแล้วนะคะเป็นเท่านี้นะคะเพื่อนๆนะแล้วทีนี้นะคะถ้าเราแบบโอเคเช็คสินค้าเรียบร้อยนะคะก็กดที่คำว่าสั่งซื้อได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะกดสั่งซื้อมาแล้วนะคะเพื่อนๆนะถ้าของใครนะคะเขาเด้งว่าให้เราเนี่ยใส่เบอร์โทรนะคะก็ใส่เบอร์โทรไปอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ยืนยันรหัส OTP นะคะหลังจากนั้นในหน้าถัดมาค่ะทุกคนจะเป็นหน้าของการชำระเงินค่ะซึ่งในหน้านี้นะคะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยทำการเพิ่มชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะคะที่จะให้ NocNoc นะคะมาส่งให้เราที่บ้านนะคะเพื่อนๆนะก็ใส่ข้อมูลของเราให้เรียบร้อยค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะใส่ชื่อที่อยู่ของเราเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนะก็กดคำว่าบันทึกได้เลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรากดบันทึกไปแล้วนะคะข้อมูลที่อยู่เราเนี่ยก็จะถูกบันทึกลงระบบเรียบร้อยค่ะแล้วเรานะคะก็มาเช็คข้อมูลสินค้าอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าข้อมูลสินค้าถูกไหมนะคะแล้วก็ให้เรานะคะมากดคำว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินนั่นเองค่ะทุกคนก็กดเลือกนะคะวิธีการชำระเงินได้เลยซึ่งวิธีการชำระเงินนะคะก็มีหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะคะแล้วก็ QR code ค่ะซึ่งสินค้าบางรายการนะคะก็จะมีให้เราเนี่ยผ่อน 0% ด้วยนะคะเพื่อนๆนะอันนี้เนี่ยก็กดตามวิธีการชำระเงินที่เราสะดวกได้เลยค่ะพอเรากดเสร็จนะคะก็กดคำว่ายืนยันค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเช็คราคาอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็กดคำว่าชำระเงินได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะทำการชำระเงินเรียบร้อยนะคะก็เพียงแค่รออยู่ที่บ้านเท่านั้นเองนะคะให้สินค้าจากทาง NocNoc นะคะมาส่งให้เราถึงที่บ้านนั่นเองค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าวิธีนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีในการชำระเงินนะคะ วิธีในการสั่งซื้อสินค้านะคะของตัว NocNoc นะคะที่เพื่อนๆเองก็สามารถทำได้นะคะ วันนี้ก็เอามาฝากกันเท่านี้ค่ะทุกคน โดยถ้าใครนะคะอยากช็อปสินค้ากับ NocNoc นะคะอย่าลืมกดผ่านลิงก์ด้านล่างของพลอยนะคะพลอยเนี่ยได้มีการทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย